ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา test นะครับ Ktec ของลูกค้าที่สั่งจากที่ไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็สั่งสั่งอ่าโป๊บวีโก้ของเราไปนะครับ อันนี้คือคือจากพี่นะครับธีรพงศ์นะครับตัวนี้ตัวนี้ แต่ไม่จะไม่เห็นนะเขาส่งมาเมื่อกี้ ก็พี่เขาบอก test ให้หน่อยนะครับ ได้ครับผม อันนี้คือ อ่าวีโก้จากเรานะครับ คือผมจะ test ให้ทุกอย่างแล้วล่ะ ปกติดีนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาลอง Ktec นะครับโดยผมจะเปิดโปรแกรมของเขานะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ อ่า แล้วทีนี้ ผมก็เลือก read เลยครับ เพราะว่าผมเข้ามา เลือกโปรโตคอลอะไรของมันเรียบร้อยนะครับ ของกล่องเรียบร้อยแล้วก็กด read ดูครับ <coughs> ดูครับจะขึ้นได้ไหม อ่า อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ดูง่ายๆคือมาดูตรง Ktec ครับ Ktec ถ้าไฟสองดวงนี้เวลาเรากดอ่านนะครับ กด read เนี่ยจะมีไฟสองดวงเดี๋ยวผมกดปุ๊บมันมีสองดวงติดนะครับ อ่าอย่างนี้ถ้ามันดับปุ๊บแสดงว่าใช้ไม่ได้ มีสองกรณีคือกรณีหนึ่ง กล่องนี้ไม่ดี Ktec ทำวีโก้ไม่ได้ แล้วก็ ไอตัวนี้ พินไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับของผมตัวนี้นะครับ ของผมนะครับ อ่าลองสลับเลย ลองปิดโปรแกรมก่อนนะครับ อ่าดูนี้เลยไม่ต้องไปถ่ายหรอกเดี๋ยวปิดโปรแกรมก่อน ไม่ต้องไปถ่ายหน้าจอ อ่าสลับเลยนะครับ ถอดเลยทุกอย่างปกตินะครับ ถอดแค่กล่องนี้นะครับ ถอดกล่องออกนี้ของลูกค้านะ ของผมก็จะมีตัวนี้ของลูกค้ามีตัวนี้ อ่ะ ดูกันจะจะไปเลย ปัญหานี้ค่อนข้างที่เยอะนะครับ ลูกค้าสั่งมาเองแล้วใช้ไม่ได้ กรณีของวีโก้นะครับวีโก้ผ่ากล่อง ทุกอย่างเหมือนเดิม อ่าสายไฟเลี้ยง เหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้ถอดนะครับ เดี๋ยวเราดู ดูอันนี้ไม่ได้ถอดนะครับ ถอดแค่สายแพรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมแป๊บหนึ่ง โอเค เปิดโปรแกรมแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ดูตรงกล่องเลย อ่ะดูหน้าจอได้ อ่าเมื่อกี้ไอคอนมันเยอะ มันตาลาย อันนี้สลับแค่กล่องนะครับ สลับแค่กล่องเฉยๆเลือกเหมือนเดิมนะครับ ของกล่องแต่ละใบ อ่าแล้วจะลองอ่าน EEPROM อย่างเดียวนะครับ อ่าลองอ่านดูดูไฟนะครับ อย่านะอย่านะ อ่าดูไฟนะครับปั๊บ อ่าอย่างนี้ใช้ได้ ไฟไม่ดับนะครับ ใช้ได้ อ่าดูหน้าจอครับ หน้าจอก็จะขึ้น พวกเลข เลขต่างๆนะครับ ก็จะมีการดาวน์โหลดฟืดอย่างนี้นะครับ เนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันกำลัง ใช้เวลานานหน่อยนิดนึงนะครับ ในการดูดของอ่าเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนแค่กล่องอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนแค่ Ktec อย่างเดียวสามารถใช้งานได้นี่ครับ เรียบร้อยครับ อ่าน EEPROM โอเคนะครับ EEPROM เราก็ได้ขึ้นมาแล้ว อ่า ก็คือสรุปนะครับ ไอตัวนี้นะครับ ใช้ได้เฉพาะ ดี แม็ก นะครับ Vigo ใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเราของเรานี่ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ อ่าโอเคครับฝากไว้พังนะครับพัง ไม่พังก็ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคครับผม